ฮัลโหลครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโจโจนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม Outlast นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ Outlast ภาคธรรมดานะฮะ เป็น Outlast ภาค สอง ซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่ามันปล่อยตัว demo ออกมานะฮะ ซึ่งยังไม่ใช่ตัวเต็ม ซึ่งตัวเต็มผมไม่เล่นนะครับ <laughs> แหมเล่นเฉพาะ demo นะครับผม คือด้วยด้วยประการที่ว่ามีคนอยากเห็นผมกรี๊ดในเกมสยองขวัญแนวนี้ ซึ่งไม่มีทางนะฮะ ซึ่งเราก็อย่าช้านะฮะ เราไปกันเลยดีกว่า Play Demo อืม ยินดีต้อนรับสู่ Outlast 2 Demo นะฮะ อ่า ครับ อืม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 ช่างแม่งนะฮะ เออ ไปต่อ
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, uh, we're, we're good.
อืมอืม อืม
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh!
ฮะ
Did you see that?
อ่า
Jesus Christ!
โอเคกางเขนคว่ำนะฮะ สัญลักษณ์แห่งซาตาน โอเค Outlast สองตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวเอกของเราชื่อเบลคใช่ไหมลิน อยู่ไหนวะ โอ้ย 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 อ่ะอือถ้าใส่ วี อาร์ เล่นนี่คงมึนหัวหน้าดูนะฮะ เออเออแว่น แว่น โอ้พระเอกของเราเป็นหนุ่มแว่นสินะ จัดไปเพื่อน ใส่ดิ อย่า อย่า อย่าช้า อย่าลีลา โอ้โธ่นะ ครับ โอ้ มากล้อง สวยสวยสวยนะ ใช้ได้อยู่ <coughs> เออ เออเออมีกังหันอยู่ข้างหน้านะฮะ ตกมาที่ไหนวะ เออ พระจันทร์สวยมากเต็มดวงคืนนี้ นะฮะ right mouse button นะฮะ เพื่อเป็นการถ่าย เหมือนกับภาคหนึ่งเลย ผมเคยเล่นนะ ภาคหนึ่งอ่ะอืม นะ ใครเข้าเข้าออก Discord นะ Space Bar อ่าเหมือนเดิมเปียบนะ ตอนนี้พายุแรงมาก
Hello?
ฮัลโหล
I'm lost.
Open
And hurt.
เออ นะ ไปเดินต่อครับ วิ่งวิ่งวิ่งดีกว่าเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เราจะมาแบบเดินชมบรรยากาศรอบๆของเกมนี้นะฮะ
Is anybody there? Please.
อ๋อกด F ก็ยังเป็น
Who's...
นะ โหมดกลางคืน
Jesus.
เออ
No.
อุ้ย อะไรอ่ะ เป็นชิ้นๆเลยเอาลุง ลุงฮะ ลุง เสียงอะไรวะ เอาประตูปิด โหล โหลโหล อ่าอุ้ยตกใจนะฮะ ไม่มีอะไรนะ อุ้ย แบตเตอรี่นี่อ่า แหมดีนะที่เข้ามาก่อน ในตู้นี้มีอะไรไหมฮะ อ่า เป็นตู้เอาไว้หลบนะ โอเคเหมือนภาคหนึ่งเปียบ ไม้เขนยังเป็นไม้เขนอิชิสหลอนเสียงนะ <coughs> ไป ไม่มีอะไรนะ อืม ไอ้ หืมอีกาเลยเฮีย นะ โอเค ปิดได้ไหมล่ะนะเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย Open the door แป๊บ เฮ้ยลมพัดเบาๆหน่อยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาบดาบดาบดา นะครับ และแล้วนะฮะวันนี้เราจะออกไปสำรวจโลกภายนอก ครับ reload ยังกับกระสุน อ่า กด control หมอบนะฮะ ว้าว สวยสวยใช้ได้ใช้ได้นะ โอเค ใช้ได้เลย <coughs> ความคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยนะ หกสิบ frame rate นะฮะ เท่ากับคลิปกูเลย แต่คลิปกูไม่ถึง หกสิบ frame rate นะฮะ โอเคครับบรรยากาศข้างนอกช่างแสนงดงามแต่เราจะไม่อยู่นานอยู่นานเดี๋ยวมีเรื่อง เฮียไม่มืดจังวะ อ่า เนี่ยจะจะจะนะ เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเอาเอากระตุกกระตุก นะ ว้าว อะไรนะไม่รู้นะ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย นี่กูอยู่ในไหนเนี่ย นะ <coughs> มึงอย่าช้าได้ไหมเอามาไม้
Say,
นะฮะ
watchful Savior,
ฮะอะไรนะ
all that I've been wrong today.
คุยอะไรกูป่ะ ไอ้เดี๋ยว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 ไอ้ลิ้นเนี่ยอย่า กระดึงกู อู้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 มึงเอางี้เลยนะเอางี้เลยนะ โอ้ is นะฮะ อืออ้าวทะลุเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ไม่ต้องกระซิบได้ไหมนะ โอ้ขอร้องนะไอ้ขาสั่นสัตว์ ต้องไปซ้ายหรือไปขวา น่าจะไปซ้ายนะ โอเค อุ๊ยอะไรอะเดี๋ยวเกมกูกระตุกนะอุ๊ยอุ๊ยอีกแล้ว ขอโทษในความเอ้ยเดินมาได้จ้า อะไรวะทำไมไม่หัดสร้างให้มันดีๆหน่อย คนสร้างมึงไม่มีจรรยาบรรณเอาห้องเรียนนี่มา อุ้ยแบตเตอรี่ สิ่งจำเป็น โอ้โอ้ยที่แสบตา นะฮะวันนี้เราก็จะมาแบบ มาเปิดคลาสสอนพิเศษนะฮะ เฮ้ยใครเสียงดังอ่ะห้ามเสียงดังในห้องเรียนนะรู้ไหม เออ อุ้ย แหม นักเรียนนี่ตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยนะ นักเรียนอย่าแอบคุยกันในห้องนี้นะครูไปละครูปวดขี้อ้าว ประตูล็อกอีกนะฮะ เจริญ เดี๋ยวลืมดู ตู้นี้หลบได้ปะวะหลบไม่ได้นะ โอเคจะได้จำไว้ <coughs> มีกันทุกบ้านเลยนะ ก็ดีรู้สึกปลอดภัยดีมึงแค่อย่าคว่ำลงแค่นั้นแหละนะ อืม นะ ทำไมต้องเป็นทางมืดอีกแล้วเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ หลบหลบได้ทุกตู้เลยนะ ดีมากถือเป็นสัญญาณที่ดี แต่หวังว่าคงจะไม่ได้หลบ <coughs> นะ เข้าได้ปะเนี่ย อ่า เสียงเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องหัวเราะนะมึงขำเหรอฮะมึงตลกอะไรมึงเปิดตลกดูกันเหรอนะเปิดให้กูดูด้วยนะขอร้อง เหี้ยตอนนี้กูต้องการอะไรที่มันแบบบันเทิงเหลือเกิน นะ โอ้ โอ้ นะ อะ
Jessica?
อะไรวะ เอ๊ะ
And when?
อะไรอ่ะกล่องเพลงเหรอ โฮ play music นะเออต้องการบันเทิงเงี้ยบันเทิงอ่ะเออ แบบไอขอบันเทิงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะเอออย่าจ้าเอกูนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นมึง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 เดี๋ยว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  อุ้ย แล้วไงกูจะกลับห้องสว่างมึงเอาห้องสว่างกูขึ้นมา โอ้ยเฮีย ไม่เอานะเฮ้ยมึงใจเย็น มึงโอ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนดีเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โห ไอ้เฮีย กูขอร้อง กูขอโทษ ไม่เอา ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมึงฆ่ากูเหอะกูขอร้องกูขอโทษ มึงฆ่ากูเหอะนะอุ้ยไอ้ โอ้ โอ้ มึงฆ่ากูเหอะโอ้ยเหี้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับกู โอ้ย โอ้ยหัวใจจะวาย โอ้นะ โอ้ยแสบคอเลย โอ้ เอา อะไรอีกวะเอาแสงสว่าง อ่ะเอาห้องห้อง โอ้มาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงอะไรมึงอะไร นะ เฮ้ยมึงอย่าเข้าเหอะห้องนี้นะกูไม่ไว้ใจกูอยากจะปีนออกหน้าต่างเลยได้ไหมอ่ะ อย่างนี้เลยนะ เอ้าอะไร เฮ้ยหนู อย่าลองกรีดตามระเบียงเดี๋ยวเดี๋ยวจีสัตแล้วจีสัตแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะอะไร มึงไม่เอานะนะ กูอู้เอาแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วเออ โอ้ย โอ้อะไรครับลุงใจเย็นลุงลุงบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วอ้าโอ้ยหืม โอ้โหมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย มึงโกรธอะไรกูวะกูวิ่งแล้วนะกูไม่อยู่แล้วนะลุงกูปิดให้กูปิดให้กูกูปิดให้ด้วยนะ ลุงกูขอโทษกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้ไม่อยากอยู่แล้ว โอ้ยอะไรอีกอะเนี่ยกูวิ่งไปจะเป็นไรไหมโอ้ยอ้าว อย่าตามกู กูขอโทษ อ่ะโอ้กูเจ็บเจ็บเหลือเกิน โอ้ยอยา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 พอแล้วพอแล้วนะ โอ้พอเถอะนะ นะกูผิดอะไรเนี่ยกูทำกรรมอะไรไว้โอ้ยโอ้ฆ่ากูขนาดนี้เลยนะ โอ้ โอ้ เออ
Or these things are
จบใช่ไหมบอกกูเหอะ
utterly
เดี๋ยวไม่จบใช่ไหมไอ้เหี้ยกูต้องหนีใช่ไหมได้ค่ะได้ค่ะกูรู้ ทางหนีทีไล่นะ กูหลบแวบ กูวิ่งทางนี้นะ แวบ โอ้ หลบพ้นปะวะ อย่าสนใจกูอย่าสนใจกู ไม่ต้องสนใจกูหรอก จริงๆนะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องสนใจกูนะ โอ้ยโอ้ มึงตามกูมาอีกแล้ว
The Lord remains.
ลุงอย่าเข้ามาใกล้กู กูต้องไปทางไหนใครก็ได้บอกกูที อ้ากูอยากได้ปืนสักกระบอกกูจะยิงพวกมึงให้ตายเลยนะ กูขอวิ่งกูขอวิ่งก่อน ปล่อยกูไป น่าได้โปรดกูไปแล้วว้าว ยังไม่พ้นอีกเหรอ อ่า โอ้กูต้องไปทางไหนวะ โอ้กูไม่ใช่เดอะแฟตมึงใจเย็น เออนี่ต้องเป็นทางออกต้องเป็นทางสว่าง โอ้ยสไลด์อ่า แว่นหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวไอ้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเออโอ้ เฮ้ยไอ้ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ย อือหือ จบ อ่า อือหือ ทั้งจะขนาดนี้นะ โอเค ทั้งจะขนาดนี้นะ เออจบแล้วฮะ demo นะ ผมบอกเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อกี้ รู้สึกแบบ ชิวๆอ่ะเหมือนวิ่งอยู่ในป่าหลังบ้านเนี่ยกูต้องไปทางไหนใครก็ได้บอกกูทีจริงๆไอ้เหี้ยป่าหลังบ้านก็น่ากลัวนะเออจริงๆ โอเคไง ก็จบแล้วนะฮะกับอ่าเอ่อ Outlast สอง Demo นะฮะที่ผมลองเล่นไปเมื่อกี้นะฮะ ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมถูกกับเกมเกมแนวนี้แค่ไหนนะฮะ โอเคนะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะสำหรับคลิปนี้นะ ก็อืมจบดีกว่าปิดเถอะนะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานพากย์หรืออะไรต่างๆก็ตามหรืองานเพลงนะฮะ ที่ผม cover หรือผมจะเล่นเกมแบบเวลาว่างๆเงี้ยฮะ นะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจผมด้วยนะ ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ผมที่ด้านล่าง ไว้ผมอะไรวะ <laughs> ไว้ผมทำไม เอ่อ จะแปะลิงก์เพจของผมไว้ที่ด้านล่างนี้นะฮะ ใต้ description หรือถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมแปะให้ทางคอมเมนต์เลยก็ได้นะจริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย